สนับสนุนโดย สยาม Amazing Park สนับสนุนโดย Daikin Max Inverter Good Morning เช้าวันเสาร์ค่ะ ซัมเมอร์นี้จะพาไปพักผ่อนแบบชิลๆ ปล่อย feel กันที่หัวหิน Enjoy กับ beach cafe สุดเก๋ อร่อยกับอาหารใต้ร้านดัง พร้อมแล้วไปชาร์จพลังกันเลย
สวยมากสวยมากสวย
โอ้โห
เต๋อ
อะไรคุณ
เฟรมเราดีมากอะมันติดเต๋ออะ
ก่อนที่จะเฟรมติดเราผมจะบอกคุณก่อนว่า คุณควรจะต้องมีรูปกับมุมนี้มากๆ
ไหนไหนไหน
เขาเต่าสวยมาก ต้องลงไอจี
อ้าสวย
ไม่ไม่คุณควรจะขึ้นไปยืนบนเขาเต่าเดี๋ยวผมถ่ายจากตรงนี้ขึ้นไป
ไม่เอามันไกลไป
อ๋อเหรอชิลมากเลยสวัสดีคุณผู้ชมก่อนไหมสวัสดีเช้านี้ที่หัวหินเปรี้ยวปากมาแล้วครับ
เฮ้ย เย้ เปรี้ยวปากพามาชิลปล่อย feel ที่หัวหินค่ะ
โอ้โห เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศของความเป็น summer
อืม
นะครับเราก็พามาแบบเที่ยวที่เขาเต่าปากน้ำปราณ
อ่า
ครับซึ่งตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านแบม
คืออะไร
แบมนี่ก็คือมาจากคอนเซปต์ของแคมป์บวก beach
อ๋อ
beach camp cafe ก็กลายเป็นแบมนั่นเอง
เฮ้ยเดี๋ยวจะ
บรรยากาศชิลๆแบม
จริงจะบอกว่าเป็นคาเฟ่ที่น่ารักมากๆเลยนะเราอยากจะให้เอาคุณตากล้องนะคะก็
ครับ ครับ
ช่วยถ่ายภาพมุมนี้ยิงไปอย่างนี้เราดูเราดูมุมแล้วนี่นี่นี่
คำว่าคุณตากล้องนี่คือตากล้องจริงๆหรือ
คุณเต๋อ ชอบบรรยากาศที่นี่มากเลยนะคะคือเขาใช้แบบวัสดุธรรมชาติให้กลมกลืนเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเนี่ยไม้ไผ่นะเป็นจากเป็นผ้าดิบที่เพิ่มแบบความเท่อะ
อืม ฮะ อืม อืม
แล้วก็ตรงกลางคุณเห็นไหมคือคือเขาจะแบบเว้นช่องไว้เพื่อจะแบบให้มันโล่งๆอ่ะดูแล้วแบบสบายตาสบายใจ
ครับ อ่า เขาจะมีจุดที่เหมือนก่อกองไฟด้วยนะ
เฮ้ยแล้วเขาก่อจริงไหมเฮ้ย
อ้าวก่อจริงได้คือถ้าสมมุติว่าเราอยากจะปิ้งย่างอะไรก็อาจจะแบบคุยกับทางทางร้านได้
เฮ้ยเราอยากย่างแบบมัชเมลโล่มากเลยอ่ะแบบฟึบฟึบฟึบริมทะเลแต่จะบอกว่าคืออาหารเขาแบบเป็นชิลๆเป็นอาหารจานเดียวเนาะก็จะมีเป็นสปาเกตตี้ก็ได้นะคะขี้เมาทะเลหรือว่าข้าวไข่ข้นกะเพรากุ้งก็ได้นะคะหรือเป็นอาหารทานเล่นอย่างเงี้ยเป็นปอเปี๊ยะเป็นเฟรนช์ฟรายคือแบบทานง่ายๆอ่ะเครื่องดื่มก็สดชื่นสดชื่น
คุณอยากกินมัชเมลโล่ด้วย ครับ อืม ครับ อืม อ่า ครับอืม เหมือนบอกการเข้าแคมป์อ่ะอย่างเครื่องดื่มนะครับที่ผมสั่งมาให้คุณจอยนี่คือ
อ่ะ
Sunny Beach Day
ค่ะ
ก็จะเป็นส่วนผสมระหว่างเสาวรสสับปะรดแล้วก็มะม่วงมาปั่นรวมกัน
โหเป็น feel แบบผลไม้โซนร้อนเนาะ
สดชื่น tropical
สดชื่น มีมุมแบบเป็นแบบเปลด้วยนะคือคุณจะแบบนอนเปลก็ได้แคมป์ก็ได้อะไรก็ได้คือแบบเราว่าบรรยากาศแบบเนี้ยมันควรจะแบบเหมาะกับการถ่ายคลิปอะไรอย่างงี้ป่ะลงโซเชียลอ่ะ
ครับ อืม อ่ะ ถ้าเป็นแบบนี้เราสองคนวัดกันเลยดีกว่า
เฮ้ย
เรามาแข่งทำรีลกันทำวิดีโอกันทำคลิปสั้นๆกัน
เฮ้ยคุณอัปเกรดตัวเองเหรอเมื่อก่อนคุณเป็นตากล้องให้ตอนนี้คือคุณจะเป็นแบบนายแบบขึ้นมาแข่งเลยเหรอ
หลักๆคือผมเบื่อที่จะเป็นตากล้องให้คุณแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะไปลงใน
<laughs>
ไอ จี ของเปรี้ยวปากและให้คุณผู้ชมตัดสินในวันนั้นเลย
อ่า
ว่ายอดไลค์ของใครเยอะกว่าคอมเมนต์อันไหนเยอะกว่าชอบอันไหนมากกว่าวัดกันไปเลย
เฮ้ย เอาอย่างนี้ค่ะเราสองคนนะคะก่อนที่จะถ่ายคลิปนะคะเราบอกว่าบอกอยากให้คุณผู้ชมมานั่งชิลแบบเราบ้างนะคะก็ร้านค่ะอยู่ภายในคอนโดมิลฟอร์ดเลยนะคะเขาเปิดตั้งแต่
ครับ อืม อืม ครับ
สิบโมงครึ่งจนถึงหกโมงเย็นค่ะก็สามารถเข้ามาได้เลยนะคะรับรองว่าชิลแน่นอนค่ะ
อืม ชิลจริงไม่ผิดหวังแต่ตอนนี้ต้องลดความชิลต้องเพิ่มระดับการแข่งขันขึ้นมานิดนึงแล้ว
ก่อนที่จะแข่งขันกันอยากจะบอกคุณผู้ชมนิดนึงนะคะว่าคุณผู้ชมห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนเด็ดขาดให้ตั้งใจดูตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะเพราะว่า
อะไรครับ อืม ครับ
วอชโชวันนี้เด็ดมากค่ะเด็ดจริงๆ
เด็ดจริงเด็ดจริงเด็ดจนอยากได้เองเลย
อืม อ่ะ
อ่ะ
คุณพร้อมไหมคะ
ผมพร้อมแล้วที่จะไปแข่งขันกับคุณครับ
เบิกตัวทีมงานที่เข้าไปช่วยพี่จอยพี่เต๋อไปเลย
มาเลย
มาค่ะ
เจลมาเจลช่วยใคร เยี่ยมมากเจล
ของเราทำอะไรไม่ได้หรอกนอกจากสวยๆเล็กเออเราก็แบบสวยๆ
เรานั่งก็สวยแล้วชนะแล้วแค่นั่งเฉย
เฮ้ยรู้แล้วใส่คุณ
แค่สิบวิอุ้ยเสร็จแล้ว
เออเออได้แล้วไปเลยค่ะพี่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 เล็งมุมละพี่เล็งมุมละไปไปไป
ได้เลยพี่จอยไป
สนับสนุนโดยบริษัท ดับเบิลยู พี Energy จำกัดมหาชน ผู้จำหน่าย World Gas
เต๋อช้ามากเลยเร็วๆเข้า
โอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ นี่คุณจอยใจเย็นๆทำไมทำไมคุณต้องรีบอะไรขนาดนี้ด้วยเนี่ย
คือจะบอกว่าร้านนี้นะเป็นร้านที่เรา request กับทีมงานเองเลยว่าถ้าเกิดว่ามาหัวหินจะต้องมาทานร้านนี้ให้ได้เลยค่ะนั่นก็คือร้านนี่เลยบ้านครูส่วน
อ่าฮะ
by ปลาค่ะเป็นร้านที่แบบดังมากในโซเชียล
อ๋อ ร้านนี้คือดังมากใน TikTok นี่คือคนรีวิวกันเพียบเลย
จริง อืม
กุ้งขยี้ต้องมาจำได้กุ้งขยี้กุ้งขยี้
เอ้ย เรื่องจริงอะไรอีกอะไรอีก
ปูหลน
เอ้ย
นี่ของดี
คือจะบอกว่าร้านเนี้ยที่เราต้องรีบนะ เพราะว่าเขาไม่รับจองค่ะ
ครับ
คือต้องแบบ walk in เท่านั้น
อ๋อเหรอ
คือบางคนเขามารอแบบสองชั่วโมงอะถ้างั้นเรารีบเข้าไปเลยดีกว่า
อืม เอาไปครับไป
ไป สวัสดีค่ะคุณป
สวัสดี
สวัสดี
า
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับโอ้โห
โอ้ขอรบกวนคุยด้วยหน่อยนะคะกำลังวุ่นๆเลย
ยินดีค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะ
อันดับแรกต้องถามก่อนเลยคือลูกค้าแน่นมากโซเชียลก็คือแบบโอ้โห
ค่ะ
กระหึ่ม
กระหึ่มมากๆจริงๆอะไรที่ทำให้ลูกค้าแบบเหมือนติดใจในร้านเราครับ
เป็นอาหารบ้านๆง่ายๆมั้งคะแล้วก็ดูอย่างนี้มันเป็นใต้ถุนบ้านนะคะ
ครับ
อืม
อืมครับ
มันเย็นไหมคะเข้ามาแล้วเย็นสบายเนาะ
เย็นเย็นมันจะมีลมมีอะไรเนาะ
เย็นจริง
อย่างเนี้ยค่ะ ลองดูเลยค่ะกำลังจะเสิร์ฟเนี่ยค่ะ
ๆคือแบบแต่เท่าที่หนูดู
feel เหมือนนั่งทานที่บ้านเนาะ
คือมันก็ไม่ง่ายมากนะกับ
ค่ะ
มันก็ดู
อาหารที่แบบว่าดู
ค่ะ
มันก็ดูซับซ้อนอยู่
ดิฟูฟูขนาดเนี้ยอาหารรสชาติของเราเป็นประมาณไหนคะพี่ปลา
เป็นรสชาติแบบคนบ้านๆทานเนี้
อ่
ครับ
ยค่ะ
าค่ะ
แล้ววัตถุดิบครับที่ที่บอก
ใช่ วัตถุดิบนี่คือของคนในพื้นที่เลย
อืมครับ
ก็คืออยากให้ดูอย่างผักอันนี้เลยค่ะ
ผัก
อย่างผักแรกเนี่ยนี่เราปลูกเองเลยนะ จากต้นเลยนะ
อู้ คือสดๆเลย
ใช่ อันนี้ยอดมะม่วงหิมพานต์
ค่ะ
อ๋ออันนี้
อันนี้ อันนี้สะเดามาเล
อ่
ครับ
อย่างอันนี้ใบมันปู
า
อันนี้คือปลูกเอง
อ๋อมันปูครับ
ชอบ หรืออย่างพวกซีฟู้ดก็คือมาจากปราณบุรีเลยใช่ไหมคะมันก็เลย
ใช่ค่ะใช่ใช่
อ๋อ
ได้ความสด
ใช่ค่ะ ได้ความสด
ถ้าอย่างนั้นรบกวนพี่ปลานะคะจัด
ครับ
ค่ะ
เมนูเด็ดๆให้เราเลยได้
ครับ
ได้
ไหมคะสองคนหรือ
ยินดีค่ะยินดี
ได้ครับ
จะเอาอันนี้เลยก็ได้
ค่ะ
แต่ผม
นะคะ
ได้ค่ะได้ได้
ผมขออนุญาต request ไอ้นี่ครับกุ้งขยี้
ได้ค่ะ
อืม
ค่ะ
กับกับปูหล่นหนวดปูเนี่ยครับ
หลนปูนี่เราใช้กะทิสดทำเลย
ใช่
ได้
ค่ะ
ไปไป
เลยค่ะเดี๋ยว
ค่ะ
ไปอยาก
ขอลอง
ค่ะ
ทานละไปนะครับ
ชิมนะคะขอบคุณมากค่
ได้ค่ะยินดีค่ะขอบ
ขอบคุณ
ะ
คุณค่ะ
ครับ
หนู
ขอบคุณค่ะ
อ่ะคุณคุณเอาไปเลยผัก
เอาผักอันนี้ไปเลย
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
เออ
คือที่ร้านนี้ครับเขามีฉายาว่าลึกหน่อยอร่อยแน่เพราะว่าเหมือนต้องเข้ามาลึกนิดนึงคนที่มาเนี่ยต้องตั้งใจมาทานจริงๆ
อืม อืม
แล้วก็ไม่มีใครผิดหวังเลยเพราะว่ามาถึงเนี่ยพอเข้ามาลึกเนี่ยมันจะอยู่เหมือนท่ามกลางภูเขานะครับมันก็จะมีลมเย็นๆอย่างเงี้ยเนี่ยลมอย่างเงี้ยฮะพัดแบบตลอดเลยมันก็จะแบบมีความแบบเย็นสบายนั่งทาน
อืม อืม อุ้ยแต่ว่าที่เด็ดเขาคืออาหารจริงๆค่ะอย่างจอยชิมแล้วข้าวคลุกปูอ่ะดีมาก
ครับ นี่เหรอ
ใช่คือมันเป็นแบบเหมือนที่ปาบอกค่ะมันแบบ
อืม ครับ
ทานง่ายๆจริงๆคุณมันแบบมีให้น้ำปลาพริกแล้วก็หอมแดงแต่ถ้าอยากแซ่บๆอย่างเงี้ยอ่ะเราใส่น้ำปลาพริกเพิ่มเข้าไป
อืม อ่ะคุณเป็น นี่ของผมต้องลองกุ้งขยี้ผมละ อันนี้ผม request เลยฮะที่เขาบอกว่าใช้ไข่ไข่เป็ดกับไข่ไก่ผสมกันนะครับแล้วกุ้งก็แบบตัวโตมากตัวใหญ่มาก
อืม ค่ะ กุ้งคุณใหญ่มาก
นี่ทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับแต่คือถ้าไม่ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดก็จะเป็นเมนูที่เหมาะสำหรับเด็กๆพอใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดไปคือแบบเด็ดมากเลยมันจะมีความแบบเหมือนหอมเนยด้วยแล้วก็เติมความเผ็ดความเปรี้ยวของน้ำจิ้มเข้าไปครับ
ขอบคุณค่ะเพชร อืม อืม
โอ้แล้วกุ้งคือแบบ กำลังดีเลยครับอร่อยมาก
คั่วกลิ้งดีมาก คือคั่วกลิ้งเขาว่ารสชาติแบบจัดจ้าน มันมีความเผ็ดเค็มค่ะแล้วเขาใช้เป็นแบบปลาทรายแดงขูดอ่ะ
ครับ อืม
เฮ้ยมันดีมาก มันรสชาติแบบจัดจ้านอ่ะคุณ
เนาะ สีสันมันใช่มากมันดูดีมากเดี๋ยวผมขอ
อยากให้คุณชิมมากคั่วกลิ้ง
ลองได้ไหมอ่ะ
คุณเอาเลย คุณไหวหรือเปล่า
อ่าคุณปามาสผม
<laughs> กินกับสะเดาจะดีมาก ไง
โอ้โหถึงนะ
ไง
ถึงเลยนะโหเด็ดเด็ดเด็ด
ชอบมากจริงเด็ดคุณต้องทานคู่กับสะเดาคุณทานสะเดาเป็นปะ
คุณ เต๋อดอกสะเดา
นั่นมันเด้อ
มาอ๋อโทษ
มาต่ออันนี้นะคะอันนี้คือแก้แก้เผ็ดสักนิดนึงค่ะด้วย
ครับ อ่ะมา
ปลาหมึกแดดเดียวเอาจริงๆนะ
อันนี้ดูดีมาก
ใช่ป่ะคุณ
อืม
คือแค่เห็นก็รู้แล้วว่ามันต้องอร่อยแน่ๆเลยอะคือเขาสดๆจากปราณบุรีนะคะแล้วก็
ครับ อืม
คือเขาไปตากแดดแล้วหมักซอสคือสีมันแบบเข้มข้นอะคือคุณจะบอกว่าหมึกแดดเดียวอะ
ครับ
หมึกเขาอะค่ะแบบทอดแบบหอมมาแล้วซอสความเค็มเขากำลังดีอะคือไม่ได้เค็มจนเกินไปอะคือทานเล่นๆก็อร่อยหรือว่าถ้าอยากจัดจ้านก็จิ้มซีฟู้ดก็คือดีมาก
อือฮึ หนึ่งคำ ผมขออนุญาตหลนปูเลยแล้วกันครับอันนี้จริงๆไม่ควรจะชื่อหลนปูควรจะล้นล้นปูเพราะปูล้นขึ้นมาเลยคือหลนปูเนี่ยมันจะมันจะไม่หวานเกินไปเพราะว่าเขามันจะเป็นความหวานจากกะทิเลย
อืม <laughs> ค่ะ
เขาแทบไม่ใส่น้ำตาลเลยครับเพราะฉะนั้นอร่อยมากผมมาที่เมนูถัดไปเลยดีกว่าหมูทอดกะปิครับ
อืม อุ้ยชอบอ่ะ
นี่เขาไม่ธรรมดานะเขาหมูสามชั้นเนี่ยไปหมักกับขมิ้นแล้วก็หมักกับกะปิซึ่งเป็นกะปิใต้ด้วย
อืม
หนึ่งคืนก่อนจะนำมาทอดผมอร่อยมากทานกับข้าวสวยนี่คือแบบใช่เลย
อืม
มันจะมีความแบบเหมือนแบบเค็มๆหอมๆแล้วก็เหมือนแบบเขาทอดมากำลังดีแล้วคือกะปินี่เขาหมักไปตั้งแต่ต้นเลยไม่ได้แบบเหมือนไม่ได้เอาไปผัดอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยกลิ่นกะปิความหอมกะปินี่มันจะซึมเข้าไปในเนื้อหมูเลย
ค่ะ อืม อืมดี
ผมต่อด้วยนี่เลยนะ ปลากุเลาต้มขมิ้นครับ
ค่ะ
คืออันนี้เมนูนี้ความพิเศษของเขาคือมันแล้วแต่ชนิดของปลาในแต่ละวันซึ่งวันนี้เป็นปลากุเลานะครับต้มขมิ้นรสชาตินี่เขาบอกว่าทานไปแล้วตื่นเลย ตื่นสมุนไพรเลยเขาจะปรุงรสด้วยความเปรี้ยวจากมะนาวสดนะครับแล้วก็น้ำมะขาม
อืม อืมสะเดากุ้งก็ดีนะคะคือแบบว่าที่นี่เขาจะทำเป็นแบบเป็นกุ้งลวกนะคะแล้วก็เขาจะใช้เป็นพวกแบบว่าหอมแดงพริกแบบสดอะ
ครับ
ไม่ได้เอาไปทอด
อืม
มันก็จะ feel เขาอะก็คือรสชาติแบบหวานหวานเปรี้ยว
อืมดี คือของคาวเขาว่าเด็ดแล้วของหวานเขาก็เด็ดมากนะครับ
ๆอืม
อันนี้คือขนมเปียกสาคูครับซึ่งเขาใช้สาคูแบบสาคูแบบสดๆแบบจากต้นเลยอ่ะจากต้นเลยอ่ะโหแต่แต่
จากต้นเลยอืม คืออยากให้คุณผู้ชมมาชิมนะคะก็คืออร่อยมากค่ะที่ร้านครูส่วน
อร่อย
by ปลานะคะคือร้านอยู่ที่หมู่บ้านเขาเต่าค่ะก็เข้าซอยมาประมาณแปดร้อยเมตรนะคะก็จะถึงเลยค่ะร้านเนี่ยเปิดตั้งแต่สิบโมงจนถึงสองทุ่มนะคะแต่ว่าหยุดทุกวันอังคาร
อือฮึ ครับ ครับ อืม ครับ เหมือนว่าวันธรรมดาสามารถจองได้แต่ว่าวันเสาร์อาทิตย์นี่คือไม่รับจองถ้าคิดว่า
อ่า
plan ว่าจะมาทานเสาร์อาทิตย์นะครับต้องเผื่อเวลานิดนึงเผื่อคิวด้วยการจะมาทานทีคุณต้องต่อคิวนะคุณต้อง
ค่ะ อ่า
walk in มาอีก
อ่าได้ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราเบิ้ลข้าวเลย เบิ้ลข้าวเนี่ยคั่วกลิ้งมันต้องกินกับข้าวสวยอะเราว่า
อ่า
สนับสนุนโดย น้ำมะขามเปียกเข้มข้นตราไร่ทิพย์
โอ้โหชิลนะคุณจอย
ชิลมากค่ะ
เป็นไงครับความรู้สึกคุณ
ความรู้สึกก็คือทุกที่คือรันเวย์
คุณทุกที่คือรันเวย์ผมอยากจะ run away ไปจากคุณมาก
โอ้ยคือบอกคุณผู้ชมนะคะว่าตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ที่สวยมากๆเลยค่ะเราอยู่กันที่โรงแรม
ครับ
versohuahin วีรันดาคอลเลกชันนะคะเพราะว่าวันนี้ค่ะเราสองคนนะคะจะดินเนอร์กันที่
ครับ อือฮึ
Page Beach Bar ค่ะด้านหลังนี้เล่ยชิลมาก
นี ซึ่งเป็นบาร์ที่บรรยากาศดีสุดๆเลยชิลมากๆเขาจะแบบเหมือนเป็นมีทั้งโซน
อืม
indoor แล้วก็โซน outdoor ด้วยนะครับแล้วก็ที่นี่เนี่ยมันจะรับแบบเหมือนแบบรับลมทะเลที่แบบเต็มๆเลยนะแล้วมองไปเนี่ยเห็นวิวทะเลเห็นวิวเขาตะเกียบชิลสุดๆแล้วเขา
ค่ะ ค่ะ
จะตกแต่งเป็นสไตล์เหมือนมีความเป็น boutique resort ครับแล้วก็เน้นสีความสบายตาคือมีสีขาวสีฟ้าบรรยากาศก็ดีแบบนี้มันจะต้องมีอะไรดีๆมาฝากคุณผู้ชมแน่นอน
อ่า ค่ะ ใช่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นนะคะจะบอกคุณผู้ชมเลยค่ะคุณผู้ชมนะคะมาร่วมเล่นเกมกับเรานะคะง่ายมากเลยค่ะโพสต์มาที่แฟนเพจเปรี้ยวปากของเราค่ะแล้วก็บอกมานะคะว่าอยากมาพักที่โรงแรม
ครับ ครับ
versohuahin เพราะอะไรและกับใครนะคะจะได้รุ้นรับ
อืม
voucher นะคะห้องพักแบบ deluxe เลยนะคะมูลค่า ห้าพันห้าร้อย บาทฟรีไปเลยนะคะพร้อมอาหารเช้าสองรางวัลค่ะ
อืมแต่ย้ำอีกทีนึงครับต้องเป็นการเซลฟี่ดูสดตอนนี้เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นรีบเลยครับอ่ะแต่ตอนนี้มาเซลฟี่ก่อนไหมมุมมุมมันได้นะ
อืม ได้เลยเนี่ยพระอาทิตย์กำลังแบบสวยเลยค่ะ
คุณนี่คุณต้องสวมวิญญาณนางแบบที่คุณแบบเคยเป็นมาตั้งแต่
ได้เลยค่ะ
วันนี้คุณ full turn ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้โหสุด โอ้โหคุณจอย น่ากินทุกอย่างทุกเมนูเลยผมต้องชื่นชมคุณที่คุณเลือกมาแต่ละอย่างสั่งมานี่
ใช่ค่ะ มันแน่นอนอยู่แล้วดูดิอ่าสด
เด็ด ผมขออนุญาตเริ่มก่อนเลยแล้วกันนะฮะ
ได้ค่ะ
ของผมนี่เริ่มจาก appetizer ก่อนเลยนะครับอันนี้ก็เรียกว่าลาบทูน่า
ค่ะ โอ้โห
ออกออกเกาหลีไหม
เป็นแบบ
มันคือลาบทูน่านั่นเองแต่ว่ามันจะเป็นเมนูที่มีความฟิวชั่นครับเขาจะเอาแบบปลาทูน่าเนี่ยมาหั่นเป็นเต๋า
ค่ะ
แล้วก็ปรุงรสด้วยลาบแบบไทยๆเลยคือใส่ทั้งข้าวคั่วใส่เครื่องของไทยแบบเต็มๆเลยคือเป็นแบบเป็นรสชาติแบบไทยๆเลยครับเผ็ดแบบจัดจ้านเลยครับแล้วพริกขี้หนูซอยนี่
ค่ะ อืม
มันแบบแซ่บนะมันเผ็ด
อืม
จริงๆมันการเรียกน้ำย่อยที่ดีนะครับ
อืมแต่ของเราก็เป็น appetizer เหมือนกันนะคะเนี่ยแนะนำเป็นแบบว่าฝรั่งนิดนึงค่ะก็จะเป็นอะโวคาโดนะคะแล้วก็เป็นปูแล้วก็
ครับ ลองนะฮะ
lobster ค่ะ
อืม
ให้ feel ความรู้สึกแบบสดชื่นเนาะ
อืม
เป็นอีกจานที่แนะนำเหมือนกันนะอร่อย
อันนี้เป็นสเต็กปลาแซลมอนนะครับเขา grill มาแบบเหมือนกำลังดีมากๆหนังกรอบเนื้อแบบสุกแบบกำลังดีเลยครับแล้วก็
ค่ะ อืม
ทานกับน้ำสลัดแล้วก็ผักแล้วก็มะเขือเทศ
healthy มากอ่ะ
สุดๆนะเฮ้ย
คือมันเป็นสิ่งที่เหมือนเขาแบบคิดมาแล้วว่ามันต้องอยู่ด้วยกันแล้วจะดี
คิดมาแล้วจริง
อันนี้ค่ะใครที่อยากชอบแบบแซ่บๆชอบแบบหนักๆนะคะก็เป็นสปาเกตตี้หมึกดำซีฟู้ดอันนี้ก็คือรสชาติเขาแบบเข้มข้นอ่ะแต่ว่าแบบรสชาติของสปาเกตตี้เขาก็ทำมาแบบมีเผ็ดนิดๆมีเค็มคือทุกอย่างแบบกำลังดีแล้วก็ซีฟู้ดสดมากค่ะ
ครับ เมนูสำหรับคนที่แบบเหมือนแบบต้องการพลังงานนะครับเบอร์เกอร์หมูครับหรือว่า pork smash burger นั่นเองโหคุณดูชั้นคุณดูชั้นของมันครับเนื้อหมูแบบแน่นๆนะครับแล้วก็แป้งแล้วก็แบบเหมือน มีผงผักดงผักดองอะไรอยู่ในหนึ่งคำแต่ผมอร่อยมากเลยครับคือตัวหมูเนี่ยเขาปรุงรสมาดีมากแล้วเหมือนแบบมีความแบบข้างนอกมันกรอบๆด้วยหมูครับแล้วก็เนื้อข้างในเนี่ยมันแบบเหมือน
อืม อืม
แน่นๆฉ่ำๆอร่อยทานแล้วมันจะมีความเป็นผักดอง work มาก
เป็นเมนูที่แบบทานเล่นๆเพลินเลยเนอะเด็กก็น่าจะชอบผู้ใหญ่ก็ชอบนะคะ
ใช่ครับ
มาถึงอีกหนึ่งเมนูของจอยค่ะนั่นก็คือ chicken parmesan ค่ะเขาก็จะเอาแบบว่าเอาไก่นะคะไปชุบกับเกล็ดขนมปังเนาะให้มันทอดแบบกรอบนะคะแล้วก็โรยมาด้วยชีสแล้วก็
ครับผม อ่าฮะ อืม
burn ไฟไปอีก
โอ้ อื้อหือ
ทานคู่กับมันบดแล้วก็ซาลซ่ามะเขือเทศคือแป้งเกล็ดขนมปังเขาอะค่ะ
ครับ
ทอดมากรอบมาก
อืม
แล้วชีสมันก็แบบเยิ้มๆมันๆดีมากคุณต้องชิม
อืม cheese lover เนาะ
ชีสเบอร์
นี่อันนี้ของผมดีกว่าครับ มาทะเลทั้งทีเนาะจะขาดซีฟู้ดได้ยังไง นี่คือ seafood basket นะครับ ก็ครบเลยยกมาทั้งทะเลเลยนะครับ ผัดกับน้ำพริกเผา
ดูจัดจ้านไหมคะสีเขาดูจัดจ้านมากอะ
เฮ้ยที่ผมชอบคือว่าเขาเป็นเมนูแบบเหมือนแบบมันจะเป็นฟิวชั่นนะครับ แต่อาหารที่มันเป็นแบบมีความเป็นไทยเนี่ยเขาทำถึงรสชาติมากนะ
อืม
คืออย่างแบบที่เป็นพริกเผานี่ก็คือเข้มข้นเลย เป็นพริกเผาเข้มข้นมีความแบบหวาน มีความเผ็ด มีความแบบเหมือนแบบทุกอย่างกำลังลงตัว อย่างขนาดแบบเป็นลาบก็คือเป็นลาบจริง
อืม
ๆ เลยที่รสชาติแบบเด็ดเลย
ใช่
ดีมาก
เห็นด้วยรับรองว่าคนไทยทานแล้วจะชอบด้วยความที่แบบจัดจ้านก็มาทานได้ค่ะจะเป็นลูกค้าโรงแรมหรือว่าจะเป็นคนข้างนอก
ครับ อืม
walk in เข้ามาได้เลยค่ะรับรองว่าอาหารอร่อยบรรยากาศดีค่ะ คือเรารู้สึกว่าแบบ น่ารักมากเลยอะในจุดที่เราอยู่อะ
อืม
กับไอศครีมแล้วก็ดูเซตนี้ดิ
เอ้ย เฮ้ย เอาจริงนะ
มันดีมากเนาะ
คุณไปเป็น lifeguard ได้นะ
เฮ้ย ไม่ใช่แบบเอาไปนางแบบถ่ายโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยเหรอเป็น lifeguard เลยเหรอ
เออไม่แต่ว่าดูดูสวยน่ารักแต่งตัวมาเข้าเลยแล้วก็มีแบบของหวานด้วยครับ
เอ อ ค่ะ
คือถ้าจะทานของหวานนะครับ ต้องมาที่นี่เลยครับ Scoop Beach Cafe ครับ คือเขาจะมีเขาเรียกว่าเป็น fancy cone ครับ เป็นไอศครีมที่แบบเหมือนที่นี่แบบเด็ดมาก ต้องมาลองกันถ่ายรูปก็สวย
ค่ะ
แล้วก็อร่อยมากๆด้วยนะครับ แล้วก็ที่ของหวานของเขานะครับ จะมีอีกอันนึงเรียกว่า tray set ด้วย ก็คือเป็นเซตที่แบบเหมือนจะมาครบเลยหลายๆอย่าง
อืม
ก็ถ่ายรูปก็ได้ แล้วก็ทานก็อร่อย
จริงเราเห็นตอนเย็นๆนะแบบว่าคนมาแบบมานั่งทานไอศครีมแบบบรรยากาศมันดีมากคุณดูดิ
เนาะ โหอร่อยว่ะ อร่อย
แสงแบบแสงแดดมันกระทบน้ำอะไรสวยงามทานไอศครีมไปถ่ายรูปเฮ้ย
อืม อืม
มัน feel มากอะ
เนาะ
และสำหรับทริปนี้นะคะต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะกับโรงแรม
ครับ
versohuahin วีรันดาคอลเลกชันนะคะเป็นโรงแรมที่สวยมากๆเลยค่ะเอื้อเฟื้อสถานที่พักให้เรานะคะเขาจะมาในคอนเซ็ปต์แบบ Indigo Splash นะคะเป็นแบบ
อืม ครับ อืม ครับ
boutique hotel ที่รับรองว่าคุณผู้ชมมาจะต้องชอบแน่นอนเลยค่ะ คือเขามีสี่
อืม
type ด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นห้อง Deluxe ค่ะมี
ครับ
Family Deluxe นะคะ
อืม
มี Ocean Front ค่ะ และก็มี Sky Pool Suite ค่ะ รับรองว่าพักแล้วมีความสุขแน่นอนค่ะ
นอกเหนือไปกว่านั้นคือมัน private สุด
อืม
ๆ ครับเพราะมีแค่ สามสิบเก้า ห้องเท่านั้นเอง
โอ้
นอกจากนั้นเหนือไปกว่านั้นอีก
ยังไงคะ
มีทั้งออนเซ็น มีทั้งสปาไว้บริการด้วย จะชิล จะ relax ก็คือได้เต็มที่เลย
อุ้ย เราว่าเราต้องไปออนเซ็นแล้วล่ะ
วันนี้ต้องจัดนะ
ใช่
อ่ะ วันนี้เราลาไปพร้อมกับแสงสวย ๆ ของบรรยากาศพระอาทิตย์ตก ดีไหมครับ
ดีค่ะเดี๋ยวจะบอกคุณผู้ชมนะคะว่ารับรองว่ามาหัวหินกี่ครั้งก็ไม่เบื่อนะคะมาพักกายพักใจปล่อยชิลปล่อย
อืม
feel กันที่หัวหินกันค่ะ
ครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สัปดาห์หน้าเปรี้ยวปากพาไปไหว้พระถ้ำเขาหลวงจังหวัดเพชรบุรี แล้วไปชิมจานเด็ดพื้นบ้านสูตรคุณย่า ปิดท้ายจัดเต็มซีฟู้ดริมทะเล อร่อยจนห้ามพลาดเลยล่ะค่ะ